สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้ผมช่างยศจะพาพี่น้องมาที่ซุ้มประตูนะครับเฉลิมพระเกียรติหกรอบ พระชนมพรรษานะครับในรัชกาลที่เก้า นะครับผมซุ้มประตูนี้นะครับเป็นซุ้มประตูของ เอ่อ ถนนเยาวราชนะครับพี่น้องเป็นหัว เขาเรียกว่าอะไรหัวหัวมังกรนะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเรียกหางมังกรนะครับผม นะครับซุ้มนู่นหางมังกรไปถึงโน่นนะพี่น้องครับ นี่ครับแต่ก่อนเขาจะเรียกว่า หัวมังกรนะครับเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะครับหกรอบนะครับพระชนมพรรษา นะครับเป็นซุ้มประตูที่บอกความเป็นมาของเอ่อพี่น้อง พี่น้องชาวจีนนะครับที่มาอยู่เมืองไทยนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยคนจีนนะครับใน แต่ก่อนสุโขทัยนะครับก่อนสมัยกรุงสุโขทัย นะครับ ต้น ตั้งแต่สมัยสุโขทัยยันมาถึงทุกวันนี้นะครับผมความสัมพันธ์ไทยจีนก็ยาวไกลนะครับเนื่องจาก สมัยก่อนนะครับการค้าขายก็จะมาทางเรือนะครับ ก็จะมาทางเรือกันนะครับพี่น้องครับเลยทางเรือตรงนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็นวัดข้างในนี้นะจะเป็นวัดสัมพันธวงศ์นะครับ วัดสัมพันธวงศ์ก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับออกไปตรงนู้นนะครับ ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเรียกว่าถนนทรงวาดนะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับคนจีนก็จะขน ข้าวของนะครับ นะขนข้าวขนของนะครับ สินค้าต่างๆนะครับมาขายที่เมืองไทยนะครับมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งมากนะครับคนไทยคนจีนนะครับแบ่งแคบเยอะเอาไว้ออกนะครับพี่น้องนะ นะครับผมจนบางคนก็ได้สัญชาติไทยเรียบร้อยนะมาอยู่เมืองไทยก็ได้สัญชาติไทยก็มี นะครับอยู่จนชั่วลูกชั่วหลานนะครับผม นะนี่ก็คือบางกระต่ายนะครับกระต่ายก็ เป็นคล้ายๆกับว่า อาศัยแรมรอนมาตั้งแต่ไกลพร้อมกับนี่นะครับ มีนี่นะครับมีอะไรก็เรียกอะไร นี่ครับ มีน้ำนะครับมีน้ำนะครับมีน้ำเนาะ เฮ้ยผมอ่านคิดไม่ออกนะครับมีอะไรนะภาษาจีนเขาเขียนอยู่นี่นะ กระต่ายนะครับเปรียบเสมือนกระต่ายนะครับ แรมรอนนะครับ น้ำเต้าเออน้ำเต้านะมีน้ำเต้านะครับมีน้ำเต้าเขาเรียกว่าน้ำเต้านะครับ นะครับผมมีสัญลักษณ์นะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น รูปสิงโต นะสิงโตคาบเกี้ยวนะคาบเขี้ยว <laughs> นะครับนี่ครับทำด้วยหยกนะฮะหยกขาวนะครับ ทำด้วยหยกขาวสวยงามมากนะครับพี่น้องครับหยกขาวสวยงามมากนะครับเป็นสิงโตนะครับ หยกขาวนะครับเป็นหยกขาว นะครับหยกแท้ๆเลยนะพี่น้องเนี่ยนะครับ หาดู